สวัสดีค่ะ อยู่กับ Kukku และเกม Line Ranger นะคะ เราอยู่ใน Line Ranger ซีซั่นสองแล้วนะ ก็วันนี้นะคะ Kukku จะมา เอ่อ เปิดกาชากันอีกแล้ว สำหรับวันนี้เราจะมาเปิดกาชากันนะคะ ก็เป็นกาชาอย่างที่เห็นนะ เป็นอีเวนท์ที่มีตัวใหม่นะคะ ก็เราจะเปิดกาชาแพลทินัมกัน แต่ว่าวันนี้เนี่ย เนื่องจากมันมีประเด็นอย่างหนึ่งสำหรับการเปิดกาชาเนี่ย น้องๆจะชอบบอกว่า พี่ครับ การเปิดกาชาเนี่ย เปิด หนึ่งร้อยห้าสิบ เนี่ย มันได้แต่ตัวไม่ดี แต่ถ้าพี่เปิด สามสิบ เนี่ยนะ มันจะได้แต่ตัวเจ๋งๆครับพี่ จะได้แต่ตัวใหม่ๆ มีน้องบอกเรื่องนี้มาหลายคนมานะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมาพิสูจน์กันว่าการเปิด หนึ่งร้อยห้าสิบ แล้วมันเป็น ห้าบวกหนึ่ง ก็คือจะได้ หก ตัว เสีย หนึ่งร้อยห้าสิบ เพชร กับ แบบนี้ก็คือกดทีละ สามสิบ เพชรเนี่ย ถ้ากด ห้า ตัวก็คือ หนึ่งร้อยห้าสิบ เพชรไง ก็คือแบบนี้มันคุ้มกว่ามันได้ หก ตัวถูกไหม แต่ว่าแบบทางซ้ายเนี่ยมันได้ ห้า ตัว แต่เขาบอกกันว่ากดแบบนี้มันถึงจะได้ตัวใหม่ เออ วันนี้เราจะมาพิสูจน์ ข้อข้องใจอันนี้กันว่าเฮ้ยกด สามสิบ เพชรแล้วมันได้ตัวใหม่จริงเปล่า คืออีกข้างขวาคือแบบ แกมีของแถมก็เลยแบบไม่ต้องเอาของดีไปก็ได้อย่างนี้เหรอ อืม จริงๆแล้วพี่ว่ากูว่านะคะ ก็ มันไม่น่าจะเกี่ยวข้องกัน <laughs> จริงๆนะ คือโดยส่วนตัวเนี่ยคิดว่ามันไม่น่าเกี่ยวกันนะคะ แต่ว่าก็เดี๋ยววันนี้จะมาพิสูจน์ให้ดูละกันกับการกดกาชาในวันนี้นะคะ ไปดูกันเลย กดอะไรก่อนดีอะ กด อันนี้ก่อนละกันนะ แพลตินัม ห้าบวกหนึ่งนะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบ เพชร แล้วก็ตอนนี้อยู่ในช่วงอีเวนท์ที่ได้ตัวใหม่ด้วย ลุย วิ่ง เปิดมาแล้วตัวแรกเป็นร็อกเกอร์สั้น อันนี้ถือว่าเป็นตัวใหม่ไหม ถือว่าเป็นตัว หก ดาว แต่ว่ายังไม่ใช่ตัวใหม่ที่อยู่ใน อีเวนต์เนอะ ดูตัวที่สองกัน ตึ้น เอ้ย ลุงเหรอ เสียดายอะลุงเต็มแล้วอะ <laughs> รักลุงนะ ฮิตมันก็เต็มแล้วเหมือนกัน <laughs> ฮึบ ทันเดอร์บาร์ไม่ค่อยอยากได้อะ เฮ้ย เรายังไม่ได้ตัวใหม่เลยนะ ตัวสุดท้ายแล้วใช่ปะ เทรนนี่บลาว มันไม่ใช่ตัวใหม่ใช่ไหมมันไม่ใช่ตัวในอีเวนต์เนอะโอเค แต่ถือว่าก็เปิดได้ตัวโอเคอยู่นะ จะว่าไปน่ะ โอเค เดี๋ยวเราค่อยไปสรุปกันทีหลังแล้วกัน เรามาเปิดตรงนี้นะคะ ก็แพลตินัม ทีละสามสิบเม็ด เราจะเปิดห้าครั้ง ดูว่าเปิดอันนี้เนี่ยมันจะมีสิทธิ์ได้ตัวใหม่อย่างที่เขาว่ากันจริงเปล่า ลุย เลย มาแล้ว วิ่ง <laughs> จะบ้าเหรอ <laughs> นี่มันตัวโคตรเก่าเลยปะ ห้าตัวครับจัดไป ตัวที่สอง สมชายนี่แหละสมชาย <laughs> เฮ้อ เอานะเราจะเปิดห้าตัวนะคะ ฮิปฮอปบราวมันยังไม่ใช่ตัวใหม่อยู่ดี มาลี่ก็ยังไม่ใช่ตัวใหม่นะคะน้อง เรามาเปิดตัวสุดท้ายกันดีกว่านะครับ ตัวสุดท้ายแล้ว ตัวที่ห้าแล้วนะฮะ เอ้ย ได้ซุปเปอร์เร็วหนาซะงั้นอะ โอเค เรามาสรุปผลกันดีกว่านะครับ มา อ่ะ มาดูผลจากการเปิดกาชาโดยใช้เพชร สามสิบ เม็ดนะคะ เปิดทีละตัวกันเลยแหละ เปิดทีละตัวกันเลยดีกว่านะคะ ก็ ห้าตัว ได้เลียวนาร์ดมานะ เป็นกบแดง ห้า ดาวนะคะ มัลลี่ บลาวฮิปฮอปนะ สมชายและซัน ตัวเก่ากึกเลยนะคะ ไม่มีตัวใหม่เลยอ่ะ บอกเลย ส่วน หก ตัวที่เราได้จากการกด กาชาที่เป็น ห้าบวกหนึ่ง นะคะ ก็มีอันนี้ค่ะ เทรนนี่บราวน์ มีซัน ร็อกเกอร์ซันนะ ตัวใหม่นะ เอ่อ ตัวใหม่ของแพทนี้ อืม แล้วก็มีบราวน์ทันเดอร์นะคะ มี เค เอส เอ็ม และฮิตแมน และเลียนะคะ ก็ จริงๆถือว่า โอเคมันไม่ได้ตัวใหม่อ่ะ แต่ก็ ทำให้เราพิสูจน์ได้แล้วว่าที่น้องๆบอกว่าการเปิด ที่เขาว่ากันว่า เกลียดคำนี้จังเลยอ่ะ <laughs> เกลียดคำนี้อ่ะ ที่บอกว่าที่เขาว่ากันว่า ใครอ่ะ ใครคือเขาอ่ะ เขาคือใคร อืม โอเค ที่เขาว่ากันว่าเปิดเพชร สามสิบ เม็ดแล้วจะได้ตัวใหม่ๆ ไม่เป็นความจริง เพราะฉะนั้นนะคะ ก็ถ้าจะเสีย หนึ่งร้อยห้าสิบ เนี่ย เปิดอันนี้ดีกว่า ได้หกตัว ก็กู confirm <laughs> ทำให้ฉันเสียเพชรไปสามร้อย โอเค ไม่เป็นไร เดี๋ยวเรามาเริ่มเก็บกันใหม่ ส่วนน้องๆคนไหนนะคะ ที่ เอ่อ เห็นมีน้องๆถามกันมาเยอะมากนะคะ เกี่ยวกับเรื่องว่า เฮ้ย พี่ได้เพชรมาจากไหนเยอะแยะเลยนะ ก็สำหรับในเบื้องต้นเนี่ย พี่กูเคยทำคลิปไปแล้วค่ะ วิธีหาเพชรในเกม Line Ranger นะคะ แต่ว่าพอเป็นซีซั่นสองเนี่ย มันมีวิธีหาเพชรเพิ่มเข้ามาอีก เพราะฉะนั้นติดตามชมคลิปเทคนิคการหาเพชรในซีซั่นสองได้เร็วๆนี้นะจ๊ะ ส่วนวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามด้วยนะคะ กุ๊กกูลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายจ้า โฮโฮ